คันสตาร์ทเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i สองพันสิบสี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกรีดมาให้ดูนะฮะ อ่าเห็นไหมล่ะครับ กรีดมาแล้วนะครับ กรีดจากพลาสติกนะครับไม่ใช่กรีดไหนนะฮะ นี่เทียบให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมล่ะครับ ระหว่างเวฟสองพันสิบ สองพันสิบสอง ขาสตาร์ทนะครับ บริเวณนี้ฮะจะสั้น แต่ถ้าเวฟสิบสี่ขึ้นไปจนถึงสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ ความงอนะฮะ จะหลบกันเยอะเลยนะครับระหว่างตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมล่ะครับ เพื่อหลบนะครับท่อนะครับ ท่อไอเสียนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม ไปดูตัวอย่างนะครับ อ่านี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็น เวฟสองพันสิบสี่นะครับรถที่ร้านนะฮะ ของช่างมอสนะฮะวันนี้เอามาเป็นตัวอย่าง เห็นไหมฮะขาสตาร์ทนะครับก็ จะหลบนะครับท่อนะฮะ เพราะว่าท่อตัวนี้นะครับก็ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ i ปีสองพันสิบสี่นะฮะก็เป็นท่อตรงอยู่แล้วนะครับ เป็นท่อตรงอยู่แล้วนะฮะ ขาสตาร์ทนะครับก็จะยาว แล้วก็ เพื่อหลบนะครับเพื่อหลบท่อนะฮะ ถ้าสองพันสิบกับสองพันสิบสองจะสั้นนะฮะ ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับเพราะว่ารถปีสองพันสิบกับสองพันสิบสองท่อ จะลอดใต้ท้องเครื่องนะฮะขาสตาร์ทไม่จำเป็นต้องยาวนะครับ รุ่นนี้เลยต้องออกแบบมาให้ยาวนะฮะเพื่อหลบท่อ แล้วก็ขาสตาร์ทนะครับที่ <coughs> ไม่ใช่นะฮะ เหล็กพักเท้านะครับที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะเห็นไหมฮะตัวเมื่อกี้จะชิดเข้ามา ด้านใน ฝาแครงตัวนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ แต่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ หลบท่อนะครับ งอหลบท่อแล้วก็เบรกนะฮะสังเกตดูนะฮะปีสองพันสิบสี่นะฮะ ย้อยลงมานี้นะฮะแล้วก็ขึ้นนะฮะ แตกต่างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันนั้นคืนนะฮะ อ่ะเรามาดูเบรกคันนี้นะครับ ไม่ได้ย้อยนะฮะ นี่นะครับผม งอไม่พอนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขาเบรกกันนะครับ อ่าขาเบรก เอามาสักอัน คันเบรกเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i สองพันสิบสี่ สองพันสิบเจ็ด อ่า ทีนี้นะฮะมาดูกันนะฮะ ขาเบรกนะครับ นี่เห็นไหมล่ะครับ มันคนละอย่างเลยนะฮะ คนละเรื่องเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ คนละอย่างกันเลยนะครับ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะฮะ จะงอหลบพักเท้าอีกทีหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าพักเท้านะครับ สองพันสิบ สองพันสิบสี่ ถึง สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ตรงนี้จะ หลบท่อนะครับ ทีนี้มันเลยต้อง ขาเบรกนี่นะครับ ก็ต้องงอหลบ ตามด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า เห็นไหมล่ะครับ ชุดแปลงนะครับ ไม่ยากนะฮะ ก็น้องๆที่เปลี่ยนท่อก็ แนะนำเลยนะครับ เหล็กพักเท้าตัวหนึ่ง ขาสตาร์ทตัวหนึ่ง ขาเบรกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างล่ะครับ อืม อ่าโอเคนะครับผม และชุดนี้นะครับก็ส่งให้น้องนะครับ ที่อยู่จังหวัด น้องอิสระนะครับ พุ่มจันทร์นะครับ จังหวัดชุมพรนะครับผมอ่าก็ น้องสั่งชุดหนึ่งนะฮะ ก็ รีวิวให้ด้วยแล้วก็ ให้คนอื่นได้ดูด้วยให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ สนใจก็กริ้งกลางนะครับสอบถาม ทักมาทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับผม เราเต็มใจให้บริการนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ